สวัสดีครับอารงค์เบญจลาครับสวัสดีนี่ตารุโก้เนาะแท้บ่ตินไปบ่เลยสุยเชียวติงกันซาอาคันนับโบตันเตตั๊ดเตเชียวก็เดกอ่ะดิเชียวไทเซลตรงโกตันแตยสุเรเซลตรงโกเชียวไทสกาเกี่ยวได้ขาจังหินแปเนียมาตรงนี้สุเราโกเชียนได้ดูไว้ด้อดีละจิเอาเนาะประมาณส่งเชียวโกอ่ะเขาสุรากาตูหุบนี่เนาะขอเอาเขาตูตู้กาแห่หุบนี่เนาะ อยู่ที่นี่จ้าดินเนียมาขอบคเนาะอยู่ที่นี่ตั้งแต่กระเกดกะเชา้าชอเช้าไม่ถูกเช้าสมันแน่คอบคเนาะเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าตัวมแนกเดกดีมาชินิเอะขอบคเนาะเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เชา้าตั้มแน็คเกเดกดิมาชินเเรา เราสุรากางาดุเป็นสุรากาสรุปชิดเจนพุแฟนฮิสานเราเป็นแฟนเก๋นตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบอารุก,เกะเนี่ยนัทเท่านั่เสร็จกันได่กะิสานพิเคเดเราเป็นแฟนเกน ตั้งแต่2020ันยไมเคิลไมเคิลกาเด è. เรียนเตียอยู่เดภาษาไทยไทยสาโคตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนสวนละเดือนที่แล้วสวับพิกเกเรลากระเดก,ก,ก้าไมเคิลกาทยสาโคเตียงอยู่แค่เดเตียงอยู่ในเดบ่เนาะ เอาเสียงรอฉันสว่าจะมาจม้ากะได้อ้วนอาเรอ๋อซอรี่อ้วนสว่าจะโรปโยชน์อ่านเลยตั้งแต่กระเเดกที่อันสว่านิเล่กระเเดกฉันอ้วนตั้งแต่เทียนตัวนิเล่กระเเดกปโยชน์อ่านเลยพวกขาวตุ๊โตอารงกาเด้มีชื่อเดอากา นี่มาเก่าหน่อยก่เนาะตั้งแต่วันจันทร์ตอนนี้น่ะนิกเกะเดกะตุ้ดอารมณ์อะแบบเพล่นี่มาเก่าพี่นี่เดพวกเขาตั้งแต่อากาศพวกเขามีอากาศตั้งแต่วันจันทร์อาคุชสรุปพงศ์สวัสดิ์จันโอเจอสวัสดิ์ดุยเดเขาตู้กตั้งแต่เป็นเด็กคาลิเบว่ากระเดกะจันโอตุ้กุปดุยส่งแขเดตู้เนดุยเขกวะเนาะพอเจอเขาตั้งแต่เป็นเด็ก เขาสุรากะตูวทำงานสาะอโลโลเดตั้งแต่การเดกกอายุ18ปีแล้วจะเชินให้การเดกกาตัวอภิเลอโลโลเคเดอจุชารุเจีอวตูวมันนักการเดกกาชิเนเดสวยเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สาว นาทูยิซาพิเคดานาเทอเนเซเกเตกะเราเป็นแฟนกันตั้งแต่ปี2020ันยไมเคิลไทซาโกพิเคเดลากเดกาติงคเดไมเคิลเรียนภาษาไทายตั้งแต่เดือนที่แล้วนาปิอุอันนีดานิเลกเดกะชันอ้วนตั้งแต่เที่ยงตูดูนิมาเกาดาตัน,นิลานิกเดกะ พวกเขามีอากาศตั้งแต่วันจันทร์จนโนง,ง่ายๆกัะเดการด้วยส่งแเคเ่ด็กพอเจอเขาตั้งแต่เป็นเด็กตัวอโลโลดาอตาซาชนนินเนกัะเดกาเขาทำงานตั้งแต่อายุ18ปีโอเคตารุดิอาราาลณาเฉลยมารู้องจิปาเลย ကျန်ဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပေးတဲ့အတွက်ကိုစိညပြားကျမ်းမှချမ်းသာကြပါစေ။နောက်ထပ်ဗီဒီယိုလေးတွေကိုလည်းတင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက် like and follow နဲ့ share လုံးကိုမျှော်ပါနဲ့နော်။ဘုရား